ต่อไปบทสวดที่13ถึงบทสวดที่17นะคะบทสวดที่13อัอนันตาลักาณะสุดตังเอวังเมสุดตังเอกังสมยังพระควาพาลานสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคาทเยตัน ละโขภะวาปัญจาวัคขีเยพิขูอามันเตสิลูปังพิขเวอนันตาลูปังจ่หิทังพิขเวอัตตาอภภาวิสะณนะยิทังลูปังอภภาทายะสังวัตเตยะสัพเพทะจะลูเปเอวังเมลูปังหิสูสูเอวังเมลูปังมาหูสีติยัมมาจะ โหพิกเวรูปังอนันตาตัมมาลูปังอภาทายะสังวัตตินาจารพะพติลูเปเอวังเมลูปังหุนตูเอวังเมลูปังมะอโหสีติเวทนาอนันตาเวทนาจาหิทางพิกเวอัตตาอภาวิสานิยทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะสัมเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาหุนสุเอวังเมเวทมาอโหสศีสียะณาจากโหพิกเวเวทนา อนัตตาตัมมาเวทนาอนาอภทายะสังวัตตีนาจารพาติเวทนายะเอวังเมสุทนาเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนันตาสัญญาใจหิตทางพิขเวอันตาอภวิสานยิทางสัญญาอภทายะสังวัตเตยะสัมเพทะจะสัญญา ยะเอวังมีสัญญาหูนตุเอวังมีสัญญามาหูสีติยัสษาจากโหพิขเวสัญญาอนันตาตมะสัญญาอาภาทายสังวัตตตีน่าจะรับพระติสัญญายะเอวังมีสัญญาหูนตุเอวังมีสัญญามาหูสีติ สังขาราอนันตาสังขาราจะหีทางพิกเวอันตาอาาวิสักสุนายิกทางสังขาราอาภาทายาสังวัตเตยุงสัมเพระจะสังขารลสูเอวังมีสังขาราหูตูเอวังมีสังขารามาหูสีติยันมาจากโผพิกเวสังขาราอนันตาตัมมาสังขาราอาภาทายาสังวัตตินาจะรพัติสังขา เลสุเอวังมีสังขาราหูสุเอวังมีสังขารามาอหูศสตศูนติวิญญาณังอนันตา วิญญาณาจะทางพิขวเวอัตตาอาภะวิสาณะยิทางวิญญาณังอาภาทายะสังวัตเตยะสัมเพาจะวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังหุนตุเอวังเมวิญญาณังมาอหูสีติยันมาจากโคพิขเววิญญาณังอนัตตาตัมมาวิญญาณังอาภาทายะสังวัตตินาจารพติวิญญาณีเอวังเมวันวิญญาณังหุนตุเอวังเมวิญญาณังมาอหูสีติตั้งกิ มัทธะพิกเวรูปังนิจจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปานาทัดนิจจังทุกขวาตังสุขวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวีปารนิลิมะมัทมังกันลังนุตังสมานุสสะปันติตุงเอมตังมะมะเอโสหะมัสมิงเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมัทธะวิฏ เวเวททนานินจาวาอนินจาวาติขขอนินจาพันเตยัมปานาติตังทุกขังวาสิทุกขังสุวาสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิตังทุกขังวิปะละนินามะธรรม,มังกัลลังนุตังสามานุปสิตุงเอตังมะมะเอหูหะมะสมิงเอโสเมปัตติโนเหตังพันเต ติงกีมัจจ่าถาภิกเวสัญญานิจจะอนิจาวาติอนิจาทันเตยามปานิทางทุกขังวงังตังสุขังวาติทุกขังคันเตยามปานานิทตังทุกขังปริยะนามาสม,มังกัลลังนุตังสามานุตสติตุงเอตังมะมะเอสาหะหะมัสมีเอโสมตันตาตติโนเหตังพันเต ตังกิงมัลลาท่าภัยวิกเวสังขารานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยมปีนาตังทุกขังวาตังกีดถูกขังวาทุกขังพันเตยมป่าหน้านี้ตังทุกขังปริยะนามะทำบังกันลังนุสตังสัมานุสปัสีตุเอตังมะมะเอสาหุมัสมีเอโสมีอัตติโเหตังพันเต ตังกิงมัททัตพิกเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยำป่านานิจังทุกขังวาตันติทุกขังพันเตยำปีนะยำป่านานิจังทุกขังปริยนามธรรมะมังกัลลังนุตตังสามานุสปัตสิตูงเอตังมะมะอะโหสหมัชมิงเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตตัณหามาิมา ติหาิพิฆเวยังกินจิลูปังอติตานาฆาตาปัจจุปันนังอัฏฐตังวาพระหิตังวาโอสลิกาวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทูสันติเกวาสัมผัสลูปังเนตังมะมะเนโสหามาเสมิงนาเมโสอัตตาปิอเวเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายะทันทัพพัง กายยากากาจิเวทนาอตจิตานาคตาปัจจุปนาณชิมาตาวาอหิทาวาโลสลิกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนานตังมะมะนีสุหามาสมินามีสุอัตติเอวามีตังยะถาภูตังสัมมังปัญญาญาสันทัพพังยาแกจิสัญญาอติตานาคตาปัจจุปนาอัตตวา วะหิทาวาโอสาลิกาวาสุกุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัมภาสัญญาในนีตังวะมาสนีสหามัสมิงนามีสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายะทันทัพพังเยเกติสังคาราอติตานาคะปัจจุปนาอัตตาวะผ้าหิทาวา โอสาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปนิตาวาเยตุเลสันติเกาวาสัพเพสักข,ขาลาเนตังมะามะานีสุหามัสมิงนาะเมีสอัตติเอวามีตังยะถาภูตังสัมมัตปัญญายะทันทัพพังยังกินจิวิญญาณังอัติตานาคาตาปจ,จุปัน,นังอัทธตังวา พหิทธาวาโอสาลิกาวาสุขุมังวาหิตังวาปณิตังวายันทูเลสันติเกว่าสัมพังวิญญาณังเนตังมะมะนสุหามัสมิงนาเมสุอัตตาติเอวามีตังยถาภูตังสามารถปัญญายะทันทพังเอวังปัญจพิขเวสุวาอริยสาวะโกรูปังมินปีนิพินทติเวทนาญปีนิพินทติสัญญาวทะปี นิพพินทติสังขาเลสุปีนิพพินทติวิญญาณสมิงปีนิพพินทตินิพพินทางวิรัชติลิเวลาคาวิมุจตจติวิมุตตันมิวิมุตตามีติยานังโหนติขีนาชาติวิสุตังตมัมลัมมะจะลิยางกะตังกะนีและยางนาปะตังอิทธาตาญาติปะชานาติติอิทธา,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 ทธามาวจา่พภะควาอาัตตามาาปัญจวัคคียะพิคูภะวะฆาโต ภาสิตังอภินันทุงอิสมันจาปนาเวทยากาลามสิงกัญยามาเนปัญจวัคคียนังพิกูนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิติตานิวิมุตจิงสุเต บทสวดบทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอตังสัม,มยังพระควาสังเกสุวิหารติกับปีลาวัตถุมิงมหาว่านมหาตาพิกขูสังเคณะสังทิงปัญจามาเตหิพิกขูสาเตหิสัพเพหิวะอัลหันเตหิทัศหิจารลกาธาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาหุนติพระควันตงังทัสสนายาพิขูสังฆาศา อธโคจะตุนนางสุทาวะยิกานังเทวานัง เอทัศโทหิอญย,ยังโขพระวาสังเกสุวิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหาวานมหาตาพิขูสังเคะสังทิงปัญจมัตเตหิพิขูสาเตหิสัพเพหีวะอะหรหันเตหีทัศหีจารุกาธาตุหิเทวตาเยภูมิเยนาสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายะพิขู่สังฆาสะยันนูยันนามมยมปีเยนาพระวา,าเตนุปัสังกะเมยมามะอุปัสังกะมิวาพระวา โตสันติเกปันเจก,กะคาถาทาเาาสือยามาติอัฏฐคตาทเทว,วตาเสือยะถาปีนามะพระละวาปุริสูสัมไมชิตตังวาพาหะ พา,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 าหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหักสับมิเชยยะเอวามวสา,วาส,สุทธาวาเสสุเทวาสุอัตตะลหิตาพระว่าฆาตโตปุระตโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวาตาภะคะวันตังอภพินเทวาเอกามันตาอักกลงสุอเอกามันตังที่ขาโข,าขาเอกาเทวาตาภะคะวะโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปาวังนัสมิงเทวากายาสมาฆตาอาคฆาตามหาอีมังธรรมะสมยังท่าขีตาเย วะอราชิตาสังคันติอทโขปาราเทวตาภักวโตูสันติเกอีมังคาถังอภาสิตันลาภิขโวสัมมาทัางหังสู่จิตตังอัตโนอูชุกะมาสังสู่สาราชีวานตานิคะเหวาอินทรายานิลัขันติปันธิตาติ อัตโคอราเทวตาพระขวัตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเชวาขีลรางเชวาปารีคังอนิตอินทขีรางโอหัดจามเมชาเตจะลันติสุทาริมาละจักขุมาตาสุธันตาสู่สูนาคาติอัตโปอราเทวตาพระขวัตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีเยเกจิพุททางสารนางคตาเสนะเตคามีสันติอปัยญาภูมิงปะหายญมนุสังเทหังเทวกายะกายัง ปาลิปูเลสันติติอจโคภะกวตาพิขูอามันเตสิเยภูมิเยนาพิขเวทาสาสูโลกาทาตูสูเทวตาสันนิปติตาหุนติติ ตาาคตังทัศนายาพิขู่สังฆาสาเยปีเตพิกเวอเหสุงอาตีตาตามัทนานัลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานังเอตาปะละมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปีไม่หังเอตาละหิเยปีเตพิกเววะวิสันติอาณาคตามัทนานัลหันตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานังเอตาปะละมะเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติ เย่ถาปีไมหังเอตาลหิอจิกิสามิพิกเวเทวกายานางนามามิกิตยิสามิพิกเวเทวกายานางนามามิทิสีสามิพิกเวเทวกายานางนามามิตังสุนาถาสาธุกังมาสีกาโลถาพาสิกสามีติเอวังพันเตติโูเตพิขูพระพระวะโตปัจัจสูสูงพระวาเอตะท้าโวจะ สีโลกะมนุษย์กันสามียัตถาภูมิมาตัสสิตาเยสิตาสิริทัพพลังมหาติตาสามาหิตาปุถุสีหาวสัจินารมโล,โลหะหังสาสัมพุโนโอทาตะมานาสาสุทธาวิปสัสนามานณวิลา กินโยปันจากสเตยันวามาเนกาปีลาวัทเวตโตอามันตยิสัทธาสวเกศรนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณถาพิขโวเตจัตตปะมะกะลุงสุวาพุทธศาสารนังเตสัมปาทุร่างหูยานังอามานุสากะ ทัศนังอเปเกสตามัทคุงสหัสสังอัฏฐาสันตลิงสัตตังเอเกสหัสานังอามนุสสนะมัทาสูงอเปเกนะตามัคขะทุงทิสา,าสัพพาปุษาอหุงตันจ่าสัพพังอภิญญายะวาวัชวานจาจักขุมาตโตอามันตยิสัตถาสวเกสารเนลเตเท,ทวกายาอภิกันตาตวเตวิชาาถาภิกาโวเยวหังกัจยะ ยิสามิขิลาหีอนุภุปะสโสสตตาสาหัสหายาวะยาขาภูมิมากับปีลาวัฒวะอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสินโนโมทามานาพิกามุงพิกจุนังสัมิติงวะนังชาชาหัสาเหมาวตายะขานานต่าวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสิโน โมทามนาพิกามุงพิกชูนางสมิติงวนังสาตาคีลาติสาหาสายคานาตตะวันยินโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสชินโมทามนาพิกามุงพิกชูนางสมิติงวนัง อิเจเตโสาสาหัสสายยะขานะตาวันนิโนอิีิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสัชโนโมทมานาพิกามุงพิกชูนังสมิติงวังเวสามิตาปัญจสตายะขาณะตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสัิโนโมทมานาพิกามุงพิกชูนางสมิติงวังภูมิพิโลราชาคหิโกเวปสศาสนิศาสนังพิญโยนังสัตตาสาหัสังยะขาณะปายิป ลุป,ปาสติภุมพิโลราชาคาหิโกสโสปาฆาสัมมิติงวะานัง ปุริมจาตทิสังราชาทตาลทูปัาษาสติคันทพานังนางอธิปติมหาราชายัสสิโุปุตตาปีตัสสาพระหวอิทินามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสินโนโมทามานาพิกามุงพิกชุนังสมิติงว่านังทักขีนัจจทิสังราชาวิรุณตะโคตัสสาษาสติภุมิธันดานางอธิปติมหาราชายัสสิโุปุตตาปีตัสสาพระโวอิทินามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสติโนโมทามานาอภิการมุงพิกชุนังสมิติงวะนางปัจฉิมาจัดชีสังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคตังปฏิปฏิมหาราชายัสสติสุปุตตาปีตัสสะพระหโวอิทธินามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสติโนโมทามานาอภิการมุงพิกชุนังสมิติงวะนาง อุตละจัตที่สังราชากุเวโลตับาัาษาสติยาขานังอาชาชิปติมหาราชายัสสิทุปุตาปีตัสสะพระโวอิทินามามหาภราอิทิมันโตชุดิมันโตว,วัฒนาวันโตยัสศินโมทมามานาพิกามุงพิกชูนางสมิติงว่านังปุริมาจีสังทัาตาลโถท,ทักเขียนเนนาทิลุหโะโกปเจเจมจากปัจฉิเมนาวิโรปะโคกุเวโลอุตลังที่สังจัตตารเตมหาราชาสมันตาจัตุโรที่สาทัทธาสมานาอักจังสุเวนวาน กัปีละว,ะะวัฒเวเตสังมายาวิโนภาษาอากูวัจนิกาสทามายากูเวนทุเวเกณฑุวิภูจัูุวิภูสุสหะจันทานาโน,โนกามาเสถูจายกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปามัโทจะเทวสูตัวจมัตตลีจิตตันเจโนจัคันทพัพโพนาโลราชาชนสโพอากูปัญจสิกิ อากูปัญจสิโคเจวะติมพิลูสุริยะวัชชา,าเอเตจเลจาลาชานโนคันทัพพาสหาลาชุติโมทานามาอภิกามุงพิกชูนางสมิติงวนังอัธาคูนภาสานาคาเวสาลาสังตัชากากรรมพัตตลา,ากาอาคูปายาคาสาหายาติพิ ยามุนาละัตถะาทะัจจาอาคูนาคายาสาัชโนเอราวันโนมหานาโคโสโปาคาสามิติงวนังเยนาคาราเชสหัสหาสาลันติทิพาจิชาปักขีวิสุทธิคูวเวหายาเซส,ส,ส,สา เทวมัทธปตตาจิตตาสุปนาอิติเตเสนามังอภิอภะวันจัตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะยะหยันตานาคาสุปนากะาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวาลชีหัตเธนะสมุตทางอสุลาสิตาพัตโลวาสวัเตเตอชิยาตัวอัญสิโนกาลกันชามหาพินมาอสุลาเทนะเวสาสะเวปะจินติสุจิตติจ่าพระหาลาโทนมุจิสหะสะตันจ่าปะลิปุตตานังสัมโพเวโลจานามกะสันไหหิวาพระลิงเสนางรางหูพัธมุขาปะมุงสามาโยธานิพันธันเตวิชูนางสมิติงวะนาง อาปโปจะเทวาปัทวีจตโชวาโยตถาขมุงวัลุนาวาลุนาเทวาสูมูจายาส,าาสาัสสสหะเมตาการุนาทายิกาอาคูเทวายาสชินุทัศเตทัสาทากายาสพเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วัฒนาวานันโตยาสชินโมทามานาพิกามุงพิกชูนังสมิติงวานังเวทูจะเทวาสหะ ลีจะอาสมาจ่าทูเวจะยะมาจัดทางสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรัคคิตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรัคคิตานักขันตานิปุรัคคิตาอาคูมันทาวาลาหากาวาัสูนางวาสาโวเสโทสักโกปาคาปุริเโวูท่าเสเททัาสาธากายาสัมเพนาน,นตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาพิกามุงพิกจูนังเสิมิติงวนังอาทะคูสาภูเทวาชาลมัขีลาวิละอาลิกขาถาจ่าโลชาจ่าอุม,มาปูกผานิสาชิโนวันลุนาสังหาธรรมาจา่าอจจอุตาจ่าอานีชะกาสูเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะ วะเนชินทถ้าเสตท้าสาทากายาสัพเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสัชินโมทามานาพิกามงพิกชุนังสมิจริงวะนังสมานามหาสามานามานุสามานุสุตมาคีธาปัทูสิขาอาคูอาคูมโนปะทูสิขาอัทคูฮาละโยเทวาเยโลหิตะวาชิน ปลาลคามหาปลาลคาอาคูเทวายาสาัาเสสินุทัศเตทัศสาธากายาสพเพนาตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยาสาัสสินโนโมท่านมานาพิกามุงพิกชุนังสมิติงวนังสุทากาลุมหาอารลุณาอาคูมาคะนินาสา,าสหาาโอาทาตันคหะปาโมคาอาคูเทวาจาักรนาสทธามตรารหะหารา,าชะาาชามิสกาจายาสาัสสินนท่านะ ท้านาคังอาคาปชุนโนยะโยทิสาอภิวัสติทาเสเตทาสาธากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอทนโิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยัสสติโนโมทามานาพิกามุงพิกชุนังเสมิติงวังเคมิกาทุศียายามมา อัฏฐกายาสสีโนสัพพิตกาลามาสีถาโชตินามาจะอาสวานิมมานาลาติโนอากูอาทาคูปะลินิมมาทัาเสตเตทัาสาธากายาสามเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยาสาัสัชินโมทามานาพิกามุงพิกชุนังเสมิจิงว่านงางเสตเถ เสเทเ,เทเทว,วานิยากายาสาเพนานตวนันิโนนามะวะเยนะอาคัมจุงเยจันเลทิสาสหาปาวุธชามาักขีลังโอขาตินนามะนาสวังทักเขโมฆาตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุลันมาปะลามาโตจ่าปุตโตปุตตา,ตาอิทธมาโตสหสันนังกุมาลสสาาาสมสาูสิโฌจ่าโสปาฆาสัมิติงสหัสหัส ลัตมะโลกานังมหาลัมะพิติทเติอุปปันโนชิติมันโตพิมมาากโยยัสสิทตทัเสเตทัสถาอากูปัญจเกวะสวัติโนทัสเสจมัชะโตอาคาหาลิโตปะลิวาลิโตเตสัมเพอภิกันเตสินเทสินเทเทเวสลัมมะเก มาลาเสนาอภิกันตามิปัสสะกันหัสามัทิยังเอถาคันหัตถาผัทันทะลาเคนาพันธามาทุโวสมันตาปาริวาเทถามาโวมุจิตะโกจินางอิติตัสสะมหาเสเนวกันหเสนางอาปสยิปานินาตะละมหัจะสลังกันนาปานาเพระวังยะถาปาวุสโกมีโทท่านะยันโตวิชุวิ สวิชุโกตสาโยปัจจุทาวัติสังกุโตอัตสยังวเสตันจากสับพังอภิญญายะวาวักวานาพิคุมาตะโตอามันตยิสัทธาสะวะเกสลรเนรเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชาณธา,าพิขโว เตจะอัปะมักลุงสุวาพุทธศาสนา,างวีตาลาเคหิปัตถกามุงนีสังมูสัมปีปัดอินชัย,ยุงสัมเพวิชิตาสังคามาพยาตีตายสัสสทิโนุโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาตบทที่15บทส่วนมงคลจักรวาลใหญ่สิลิทิเตมติเต,ตโชชัยะสิมหิ ทิมหาคู่นาปลิมิตาปุถาทิการัตถะสัมพันตาลายะนิวาระนะมะสมา,สา,มาถะพระขาวตโตอาหารหันตสัมมาสัมพุทธะวัดจริสามหาปุริตละขะลักขะนานุพาเวนะอาสียานุพาเวนะอัตจุงตาลาสาตามะฆาลา นุภาเวนะสัมพันนะลังสีวะยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะท่สปามิลา,านุภาเวนะท่สอปปุปปามิตานุภาเวนะท่สปลมัทธปาลมิตานุภาเวนะสีสะสีลสะสสมัญญาอนุเวนะพุธทธเรนะ ธรรมานุภาเวนะสังคานุภาเวนะเตเชเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะพาเวะานะสันตุสีตะสหัสะธรรมะนักขะพานุพาเวนะนวาโลกุตตะละธรรมานุพาเวนะ อัฏฐังคิกะมกัคคานุภาเวนะอัฏฐะจะสะมาปัตถียานุภาเวนะชาสาวิญญาณุภาเวนะจะตุสัจจายาน,านุภาเวนะสัพพลายาน,านุภาเวนะสมพังนุจิตายาน,านุภาเวนะเมตาการุณามุทิจายุเบขาเวนะสมปาลิตานุภาเวะนะนัสสุปายาทานิ วินัสันติถับพระอันตรายาปีนิสันตุสัพพระสังกัปปาตุยหังสัมิทักสุที่ายตตาตไหตยยตุยหังสูโหตุสาวัตวัตเตชนะสมิโกโหตุสัพพธาอาภาสาบัตตยะวะนะภูฆาตังคาสามูหาสามูทาอภิรักขาชีสาเทวตาเทตตาตุมีอนุรักษันเตตุ พระข้าวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวดาสัพพะพุทธานุภาเวนะสาธีโหตุสัพพะตวนตุเตพระวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวดาสัมพานุภาเวนะพระโอษีโหตุพระขวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวดาสัพพะ สังฆานุพาเวนะสาทาสุนทีหนตุพระวันตุเตนักขันตายัก a ขาภูตังป,ปาปกคะหานิวายะนางปาริตัดสานุพาเวนะหันเววาเตสังอุปัทเเวนักขันตายยุคข,ขานุพาเวนะปาปกคะหานุพาณิลาลานาปาริตัดสานุพาเวนะหันวาเตสังอุปัททเว นักขันต่ยังขะภูตานังปาปะค้าเหิดนิธิวาปาลิตาสาน,นุภาเวนะหันวาเตสังอุปัฏฐาเวบทวดที่สิบหกนะคะพันเทรัตนะคาถากะตีตังนาคาวาคาเมยะนับปะทิ กังเขอนาคตตังบุคคลไม่ควรคำนึงสถึงสิ่งที่ล่วงรับไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงญาติรมป่าเหนานตังอปันตัดจ,จะอานีคตะตังบุคคลใดล่วงรับไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นประโยชน์ไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงคือเป็นอันยังมาไม่ถึง จะตุปปัตั้นจะโยธรรมังตัสตัสสาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุมปังวิทยามานุลูหะเยก็บุคคลใดที่เห็นแจ้งในธรรมไม่งอนแง่น,งนไม่ขนแขระในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญในธรรมนั้นเนืองให้ปูโป่งเถดิดอเชววกิจจาตมาตับปังโกชัญญามาละนังสุเว พึ่งทำความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุง่งนาอินูสังฆราเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีวาสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังเวหาลิมาตับปิงอาหูละตะมาตันติทางตังเวพันเทกะละโตติสันโตอาจิละเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีจิตปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิแลบทสวดที่สิบเจ็ดอภินหาปัญนเวขานะปะทาปะทาชชลาธรรม ชะลาธรรมโมหิชะลังอะนะตีตาเรามีความตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยันธรรมโมหิพระยาจริงอะนะตีโตตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะธรรมไมหิมาลนังอะนะตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพ เหิเมปเยเหิมานาเปงหอานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของจริงใจทั้งสิ้นไปกรรม,มสากา,ม oh ก,มมกายโมหิ์กรรมมกายยาโทยาธากรรมมโยนิกรรมมพันธุกรรม,มะปฏิสราณา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นกำหนดมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกาลิสามีกัญญานางวาปาติกังวาตัสถาญา,าทูพระวิสามีเราจากทำความดีอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจากทำความคือว่าจากต้องได้รับผลประโยชน์ของกรรมนั้นสืบสืบไปเอวังอัมเหหิอภินนางปันเจกะวา ขิตังตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิอนสาธุ